ไม่มี วาระผลประโยชน์เคลือบแฝงนะครับตรวจสอบบัญชีได้เราจะติดไว้ที่บอร์ดเลยเดือนที่แล้วค่าไฟเนี่ยค่าไฟทางกับสูบน้ำที่เราอาบน้ำเอาออกไปทิ้งข้างนอกเนี่ย ตก ท่านเจ้าหน้าที่รายงานว่าตกประมาณ 27,000 ใช่ไหมหรือ 30,000 ค่าทิ้งขยะอีกไง รถเก็บขยะอีกไงทั้งคนกวาดถนน240 บาทเนี่ย ไม่พอแต่ถ้าเราเอามารวมกันแบบนี้ นะฮะเข้าข้างพวกเราเต็มที่เพราะบ้านผมก็อยู่ในนี้ นะครับก็ช่วยๆกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง หลานๆเด็กๆเห็นพวกเราทำดีวันข้างหน้าเราแก่เราจะได้นอนอยู่ที่นี่ได้มีเด็กรุ่นหลังที่อาจารย์ท่านบอกไว้มันก็เป็นรุ่นๆไปนะ เด็กในหมู่บ้านตอนนี้ มี200-300 คนให้มันดีสัก100 คนหมู่บ้านเราก็อยู่ได้ครับ ฉะนั้นผมคิดว่ามันต้องมีคนที่อยากจะ มีจิตอาสาแบบพ่อแบบลุงแบบอา วันหลังผมเดินไปแก่แล้วเดินไปล้มเด็กมันยังวิ่งมาจูงลุงก็เคยช่วยงานในหมู่บ้านเราไว้ ถ้าท่านอยากจะเป็นอย่างที่ผมคิดก็คือวันข้างหน้ามีลูกหลานดูแล ก็ ช่วงนี้เราทำก่อนครับทำเป็นแบบอย่างนะครับ ทำเป็นแบบอย่างไม่ต้องไปซื้อไปหาที่ไหนแล้วครับความดีอยู่ที่ตัวท่านนี่แหละครับทำนะฮะ ตอนนี้ผมพร่ำไปเรื่อยๆเพราะว่าวิธีการทางส่วนกลางมันยังไปไม่ถึง นะจะสังเกตว่าเขาก็ยังไม่ได้เดี๋ยวเวลาเราเป็นสรรเสริญพระบารมีหรือสดุดีมหาราชาเปล่งเต็มเสียงเลยครับไม่มีโน้ตไม่มีบันไดใครเคยดูประกวดแล้วนะครับระวังเทียนจะโดนเด็กเด็กอยู่ต่ำกว่าเรานะ จุดเทียน
ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ในมหามงคลสมัย ที่วันเฉลิมพระชนมพรรษา ข้าพระพุทธเจ้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในนามของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ทั้งที่มาชุมนุมอยู่ณบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ และที่อยู่ในสถานที่ต่างๆทั่วประเทศ มีความปลาบปลื้มปิติ ขวัญกำลังใจ และพลังของชาติ พระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติด้วยพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถอันล้ำเลิศ ล้วนก่อให้เกิดคุณูปการอันใหญ่หลวง ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระชนมพรรษายิ่งยืนนาน
ลำดับต่อไปพณท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะเดินเข้าประจำแท่นเกียรติยศเพื่อรับมอบโคมเทียน
ประธานในพิธี ถวายราชสักการะ
นะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลอ้อมใหญ่ทุกท่านด้วยนะครับขอเสียงตบมือให้ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนอกจากนี้นะครับยังต้องขอขอบคุณนะครับ ประชาชนนะครับ
ก็บันทึกภาพได้นะครับ เจสมใจรักคุ้มถนอมนะครับสท.พานุพงศ์คุ้มถนอมนะครับ และ แกละรู้กันในนามนะครับคุณลุง